ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำแครอทต้มซี่โครงหมูนะครับก่อนอื่นใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือเม็ด แล้วก็เอากระเทียมแกะนะครับ ถ้าใครมีรากผักชีก็ใส่ก็ได้นะครับ พอดีช่วงนี้ อะไรก็แพงเนาะ อืมก็ใส่เท่าที่มีครับ คิดว่ากินได้แล้วก็ ใส่ซี่โครงหมูลงไป ซี่โครงหมูโลก็สองร้อยแล้วนะ อืม โอเค เปิดไฟอ่อนๆนะครับ แล้วต้มให้เดือดสักครู่หนึ่ง รอให้กระดูกซี่โครงมันเปื่อยเนาะ สักครู่หนึ่งครับอพอเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะเอาแครอทหั่นชิ้นใหญ่นิดนึง นะครับ เอาไปต้ม ยังไม่เคยทำเนาะ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็ลองดู ต้มให้สุก ก็เสร็จละเรียบร้อย น้ำขุ่นไปนิดนึง รอสักครู่หนึ่งโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ สุกแล้ว ก็ ใครมี ผักชีต้นหอมหรือใบขึ้นช่ายก็โรยได้เลย ผมไม่ได้ซื้อมาเนาะ เค็มกำลังดีแล้วก็เติมความหอมด้วย ซอสปรุงรสนิดนึง นิดเดียวพอ โอเค โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วปิดแก๊สได้เลย โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มจืดแครอทซี่โครงหมู ถ้าใครมีผักชีต้นหอมหรือใบขึ้นช่ายก็โรยได้เนาะ โอเคนั้นเมนูแค่นี้ เมนูนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ